ครับผมก็ขอสวัสดีตอนเช้าของวันอังคารนะครับ ผมก็ กราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยนะครับ ผมแล้วก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะครับ ผมมีชวนชมมาให้ดูอีกแล้วเช่นเคยนะครับ ผม มาดูเพชรนากันบ้างนะ สวยนะครับผมเป็นไม้ฟอร์มใหญ่นะ เราไปเลี้ยงเป็นไม้ฟอร์มใหญ่ แต่ก็ใช้เวลาในระยะหนึ่งนะครับ ผมเอาไป แต่งได้หมดนะ ก็คู่นี้350คู่นี้ก็ราคา350นะครับผม เป็นปัญหาพ่อเมล็ดนะครับผม ก็ดูไม้สีกันบ้าง อันนี้ไม้ไม่ค่อยได้รดน้ำนะ แห้งๆมากๆเผื่อท่านไหน จะเอาไปรดน้ำเอานะ ต้นนี้กับมีสองสีนะสองกิ่งสองสีแต่ว่าไม้ ไม่ได้รดน้ำนะมันก็เลยแห้งๆแบบนี้แหละผมไม่มีเวลาทำต้นนี้ก็ดูสวยๆหวานๆดีนะต้นนี้ก็ถ้าเราไปเลี้ยงสมบูรณ์ก็เป็นไม้ต้นใหญ่ที่สวยนั่นแหละ ตัวนี้ก็เป็นสีชมพูที่หวานๆหน่อยนะตัวนี้ก็จะออกอีกแบบหวานๆเช่นกัน แต่ว่ากล้องไม่ค่อยโฟกัสให้เลย อันนี้ก็มีสองสีนะต้นนี้สองสีมีสองสีตัวนี้เป็นสีขาวนะ ก็ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าต้นนี้จะมีอยู่เจ็ดสีนะห้าต้นนี้เจ็ดสีนะเอาไปเลี้ยงเอานะครับผมห้าต้นเจ็ดสีแล้วไม้จะเป็นไม้ที่สวยเป็นไม้ความใหญ่ให้ ห้าต้นเจ็ดสี300นะครับผมราคาอยู่ที่300 บาท ต้นนี้เห็นไหมตัดกิ่งแล้วเริ่มแปลกเห็นไหมเริ่มสวยแล้วนะนี่เห็นไหม นี่120นะ120ใครสนใจมาดูไม้แบบนี้บ้าง อันนี้ไม้ขาน้ำเฉยๆนะ เอาไปเลี้ยงบำรุงเอาแล้วก็จะเป็นไม้ที่สวยได้ในอนาคตนะครับผมไม้ลักษณะแบบนี้ ก็เผื่อท่านไหนสนใจไม้แบบนี้นะ ก็ มีอยู่สามต้น อันนี้บานนานแล้วก็เป็นแบบนี้แหละดอกจะดูช้ำๆไปหน่อย บานหลายวันบานนานๆก็อันนี้ต้นใหญ่นะสามต้น500นะ ไม้ต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็กนะสามต้น500หรือจะมามองดูต้นนี้บ้าง ต้นนี้250นะต้นนี้ เผื่อชอบนะเผื่อชอบ โอเคครับผมมากับข้าวมาแล้วเดี๋ยวไปซื้อข้าวให้เมียก่อน ขอบคุณทุกท่านมากๆครับผมขอบคุณ ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณครับสำหรับเช้านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดีเลยนะครับผมสวัสดีครับผม อันนี้เนาะคู่ละ350นะ โอเคตามนี้นะครับผมขอบคุณทุกท่านขอบคุณสวัสดีครับผมสวัสดีครับ